สถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยบ้านเรายังคงวิกฤตอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่และผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและแน่นอนที่สำคัญวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อสะสมของเราทะลุ 1 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ผมมีข้อมูลอีกจาก2นายแพทย์นะครับที่ออกมาให้ข้อมูลแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนนะครับไปดูที่สถานการณ์โควิด -19 วันนี้ก่อนครับ 20 สิงหาคม 2564 ครับทางศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับว่า มีผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มเนี่ย 19,851 รายนะครับผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย 19,526 รายติดเชื้อในเรือนจำ 325 ราย ติดเชื้อรวมระลอกเมษายน 980,847 รายนะครับติดเชื้อสะสมแล้วกว่า 1,9,710 รายเสียชีวิตเพิ่ม240 รายเสียชีวิตสะสม 8,826 รายหายป่วยเพิ่ม 24,078 ราย หายป่วยสะสมระลอกเมษายน 768,379 รายและกำลังรักษาอยู่อีก 25,079 รายนี่คือข้อมูลนะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับข้อมูลอีกชุดครับเป็นข้อมูลที่ออกมาจากคุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์นะครับเป็นแพทย์ระบบทางเดินหายใจของโรงพยาบาลวิชัยยุทธคุณหมอออกมาตั้งข้อสังเกตเลยครับตั้งคำถามเลยครับว่าทำไมนะครับสังคมแล้วก็ผู้คนเนี่ยยังรังเกียจนะครับกับรังเกียจผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 กันอยู่หลังจากเขารักษาหายแล้ว สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติคุณหมอมนูญให้ข้อมูลแบบนี้ครับคุณหมอมนูญบอกนะครับว่าทำไมถึงซ้ำเติมคนที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับแน่นอนว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่คนไทยเนี่ยมีจิตใจเมตตาอารีนะครับพยายามระดมนะครับช่วยเหลือสิ่งของต่างๆและสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรักษาหายกักตัวที่บ้าน 3-4 สัปดาห์เนี่ยเท่ากับพ้นระยะแพร่เชื้อนะครับ สังคมเนี่ยยังรังเกียจนะครับเจ้านายไม่ให้กลับไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็นคนทำความสะอาดบ้านนะครับแม่ค้าไม่ขายของให้ญาติพี่น้องรังเกียจควรหรือที่ทำแบบนี้คุณหมอตั้งข้อสังเกตนะครับและเชื่อว่าไวรัสโควิดเนี่ยอยู่ในตัวคนที่ป่วย ได้ไม่เกิน14วัน ในคนป่วยหนักได้ไม่เกิน20วันถึงแม้จะไปแยงจมูกก็เจอเชื้อตายนะครับสามารถจะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้หลังจากโรคหายนานกว่า3สัปดาห์แล้วยืนยันนะครับว่าไม่สามารถจะแพร่เชื้อได้อีกต่อไปไม่ใช่เชื้อที่มีชีวิตอีกต่อไปหลังจากติดเชื้อผ่านไปและรักษาหายไป3สัปดาห์แล้วนะครับคุณหมอมนูญยังเน้นย้ำอีกนะครับว่า เชื่อว่าเกือบทุกคนไม่ว่าจะฉีดวัคซีนตัวไหนก็ตามไม่ช้าก็เร็ว เราจะติด นะครับติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเรียนรู้อยู่กับมันครับและอย่ารังเกียจผู้ที่ติดเชื้อซึ่งหายเป็นปกติแล้วเพราะพวกเขาควรจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติสุขเหมือนคนอื่นๆนะครับ นี่จากข้อมูลของคุณหมอมนูญนะครับอีกชุดหนึ่งข้อมูลจากนายแพทย์โอภาสนะครับเป็น หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับเตือนนะครับ เตือนคนไทยและก็พี่น้องประชาชนสำหรับใครที่ฉีดซิโนแวคไปแล้ว2เข็มเนี่ยนาทีนี้เนี่ยคุณหมอก็ต้องระแวดระวังตัวให้เท่ากับยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยเพราะว่าส่วนมากเป็นบุคลากรการแพทย์ก็เห็นได้ชัดว่าติดกันไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนท่านใดที่ฉีดซิโนแวคไป2เข็มนาทีนี้เนี่ยต้องระแวดระวังตัวให้มากนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ย ตกต่ำลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซิโนแวค2เข็มนะครับต้องระแวดระวังตัวมากเป็นพิเศษแล้วครับภูมิคุ้มกันตกครับและนี่คือข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ